ครับตำแตง รอบดึกครับผม ใส่ปลาร้าต่อนด้วยนะครับแซ่บแซ่บแซ่บ หิวครับผมตำวันนี้จะตำแตงแล้วก็ ผัด อ่ามาม่า ใส่กระเทียมแล้วก็ต้มไข่เป็ดครับผม อร่อยอย่าบอกใครเลยครับ นี่ครับตอนปลาร้าให้ดู นี่ครับปลาร้าตอน ตอนใหญ่ๆเลยครับเราฉีกกินครับผม ใหญ่เลยเราฉีกกิน ชิมก่อน อืม ได้แล้วครับ เน้นเผ็ด เผ็ดเปรี้ยวหวาน ครับตำแตง ตำแตงนะครับผมจะตักใส่ถ้วยก่อน ครับตำแตง ก็ ไข่เป็ดต้ม นี่ครับ คนเดียวครับผมเผ็ดๆไปเลย เผ็ดเปรี้ยวหวานครับผม รสนี้ต้องมา อืมหอมปลาร้า ก็จะตำมะละกอมัน ไม่มีครับผมหยุดบนต้นก็เลย ขี้เกียจไปปีน ขี้เกียจไปสอยลงก็เอาแตงนี่แหละง่ายดี นี่ครับ ตำแตง แล้วก็ ไข่ต้ม เดี๋ยวมาม่าจะ อันนี้ครับผม เอาใหม่ โอเคครับปอกไข่ก่อน ไข่เป็ดนะครับกินกับ ตำอะไรก็ได้ครับอร่อยเลยครับยิ่งตำถั่วยิ่งสุดยอดเลยครับ ผม ต้มไม่นานครับผมไม่ ต้องการให้เป็นแบบยางมะตูมข้างใน แต่ว่าไม่รู้จะเป็นหรือเปล่าตัวนี้มันเหมือนรั่วครับผม ตัวนี้ น่าจะเป็นยางมะตูมครับตัวนี้สุดยอดเลยครับยางมะตูม ชอบแบบนี้ครับ นะครับ ผัดมาม่าอีกอย่างหนึ่งนะครับผมต้องกินกับตำแตง เจียวกระเทียมหอมๆครับเราเส้นลงไป ลงไปคนๆก็เอาขึ้นเลย ปกติจะเป็นเขาจะใช้เส้นหมี่นะครับผม แต่ว่า เส้นหมี่ ยังไม่มีครับผมยังไม่ได้ไปซื้อ เอามาม่าเอามาม่านี่แหละครับดีที่สุดละ เราใส่ซีอิ๊วดำสักหน่อย ซีอิ๊วดำให้มีสีนั่นสักหน่อย ไม่ต้องใส่ไม่ต้องปรุงอะไรครับผม ใส่ซีอิ๊วดำไม่เฉย เพราะเราจะต้องการแบบรสชาติจืดๆไปกินกับ ไปกินกับตำแตงครับโอเค เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปปอกไข่ก่อน โอเคครับครบแล้วนะครับ นี่ นี่นี่ที่เด็ดของเราครับตำแตงครับ ปลาร้าต่อนใหญ่ๆเลย ตำแตงแล้วก็นี่ผัด มาม่าใส่กะทิไอใส่กระเทียมไม่ใช่ครับ ก็ไข่ต้ม โอเค นี่ครับ ไข่ต้มผัดมาม่าแล้วก็ ตำแตงครับผม